สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาทำพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนกันนะคะ เป็นพิซซ่าโฮมเมดค่ะ วัตถุดิบนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแป้งพิซซ่าที่เรานวดมือเตรียมไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น สับปะรดกระป๋องนะคะ หาซื้อได้ง่ายตาม ร้านหรือว่าตามเซเว่นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชีส แล้วก็เป็นพริกนะคะ พริกยักษ์สามสีค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น แฮมนะคะ ตัวนี้จะเป็นแฮมหมูค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากใช้เป็นแฮมหมูหรือว่าแฮมไก่ หรือว่าเป็นเนื้อก็แล้วแต่เลยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้ค่ะ แฮมหมูแฮมไก่ได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาหั่นเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ พริกยักษ์เราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะหั่นนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ ว่าจะหั่นแบบไหนนะคะ นะคะ เราก็จะได้เป็นแว่นประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ จากนั้นสีต่อไป สีเขียวนะคะ ถ้ามีเมล็ดนะคะ เราก็จะ เอาออกก่อนนะคะ แล้วค่อย หั่นเป็นแว่นๆนะคะ นะคะ สำหรับพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ เราก็เพิ่งจะเริ่มทำครั้งแรกเหมือนกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นแฮมเตรียมรอไว้เลยค่ะ นะคะ เราก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่ แนวยาวก็ได้เช่นกันนะคะ ไปนะคะ เราก็จะเตรียมสับปะรดค่ะ ตัวนี้เป็นสับปะรดกระป๋องนะคะ หาซื้อได้ง่ายนะคะ เราก็จะหั่น แบบนี้นะคะ ตามชอบเลยนะคะ ชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้หมดเลยนะคะ นะคะ เพิ่งฝึกลองทำครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวเล็กชอบก็เลยลองฝึกทำดูนะคะ ถ้าติดขัดตรงไหนเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของชีสค่ะ ชีสเราจะซื้อมาเป็นแบบก้อนนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถซื้อเป็นแบบที่สำเร็จรูปที่เขาขูดแล้วก็ได้นะคะ เราก็จะ มาขูดเองนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ นะคะ ก็จะเป็นเส้น ก็จะเป็นเส้นลงมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถขูดเก็บไว้ใช้งานต่อไปได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้หมดนะคะ ขูดเสร็จใส่กล่องไว้ใช้ครั้งต่อไปก็ได้ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เป็นพิซซ่าโฮมเมดเราสามารถทำทานเองได้ เราอยากจะใส่อะไรลงไปเพิ่มเติมมากน้อยขนาดไหน เราสามารถทำเองได้นะคะ ถ้าติดขัดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะคะ เพิ่งทำครั้งแรกค่ะ โอเค ในส่วนนี้เราจะ อาจจะไม่ใช้หมดนะคะ เราก็จะเก็บไว้ เราขูดไว้ใช้ครั้งต่อไปนะคะ โอเคนะคะ สำหรับชีสเราก็ได้ขูดเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นเส้นแบบนี้ นะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการรีดแป้งนะคะ รีดแป้งโดนะคะ เราก็จะโรย แป้งลงไปก่อนนะคะ นะคะ เราก็จะค่อยๆ คลายๆเขาออกก็ จากนั้นเราก็จะสะบัดแป้งสาลีที่ติดอยู่กับแผ่น ตัว แผ่นโดของเรานะคะอันนี้นะคะสะบัดไปสะบัดมาแบบนี้ค่ะแป้งเขาก็จะหลุดออกมานะคะ โอเคความหนาของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือกระดาษไขรองอบค่ะ หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ค่ะ นี่นะคะ ได้ลักษณะแบบนี้ ขั้นตอนนี้นะคะก็แต่งหน้าพิซซ่านะคะ ในระหว่างนี้เราก็อย่าลืมวอร์มเตาอบไว้นะคะ นี่นะคะจะเป็นซอสพิซซ่าค่ะตัวนี้เราก็ตีเองปั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็จะนำซอส ลงมาทาบนตัวแผ่นแป้งโดของเรานะคะ ทาให้ทั่วๆนะคะเว้นขอบไว้นิดนึงค่ะ โอเคนะคะ จากนั้นเราก็จะ วางตัวนี้นะคะ วาง พริกนะคะวางพริกลงไปเลย จากนั้นเราก็จะใส่สับปะรดนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ ทำทานเองนะคะ ทำทานเองเราจะใส่กี่ชิ้นก็ไม่ว่ากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบหอมใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะใส่หอมใหญ่ลงไปได้นะคะ เขาก็จะมีรสชาติที่หอมแล้วก็หวานนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ จะเป็นการ วางแฮมนะคะ จัดวางแบบนี้ค่ะ แล้วแต่เลยนะคะ การแต่งหน้า การแต่งหน้าวางยังไงก็ได้ค่ะ เพราะว่าข้างบนเราจะมีชีส มาโปะอยู่นะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใส่ตามสะดวกเลยว่าชอบชีสหนาหรือว่าชอบชีสชีสแบบบางๆ แต่ถ้าหนาๆเยิ้มๆก็สามารถที่จะใส่ลงไปเยอะๆได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ โอเค เราชอบทานแฮมเนาะ เราก็จะใส่ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ ทำทานเองจุกๆเลยค่ะ นะคะ เราก็จะทำไว้รอเจ้าตัวเล็กนะคะ รอน้องข้าวหอม เลิกเรียนมาเขาก็จะได้ทานเลยนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะชอบทานปูอัด นะคะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้แม่ลองเปลี่ยนดูว่า เป็นหน้าฮาวายเอียนเขาจะทานได้ไหมนะคะ โอเค คิดว่าถาดนี้จะขายเท่าไหร่ดีคะ โอเคนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้มือ โรยชีสลงไปนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ ชอบหนาชอบ บางก็แล้วแต่เลยนะคะ เราก็จะโรยไปเลย โอ้โห ดูสิคะ พิซซ่าชิ้นนี้จะให้มูลค่าเท่าไหร่ดี พิซซ่าโฮมเมด ไส้จุกๆ เอ่อ หน้าจุกๆ ต้องบอกว่าพิซซ่าหน้าแตก ขนมปังก็ต้องเป็นขนมปังไส้แตกใช่ไหมคะ เป็นพิซซ่าหน้าแตกได้ไหม โอเค โอเคนะคะ เดี๋ยวเรานำพิซซ่าของเราเข้าไปอบด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศาขึ้นไปนะคะ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนพิซซ่าสุกนะคะ นี่นะคะ เราก็นำพิซซ่าของเราเข้าอบแล้วนะคะ ที่อุณหภูมิ สองร้อย องศานะคะ สิบถึงสิบสอง นาทีนะคะ แล้วแต่เตาอบของเพื่อนๆเลยค่ะ โอเค มาเจอกันตอนสุกนะคะ